เงยหน้ากระซิบ ข้าวสาร ชานบ้าน ชะโงก นกแก้ว ค่ายนะ ปาลีดาผู้
อืม อ่านไปเรื่อยๆ
วันอาทิตย์
น้ำตา
ชะงัก
ไหล นองพ่อแม่พี่น้องประสบภัย
สิบสามมีนาคมพ.ศ.
เป็นสงครามโรคเชื้อ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เลวร้าย สร้างความเสียหาย ไปทั่ว เดือดร้อนวุ่นวายถึงกับล้มตายช่างน่ากลัว เชื้อแผ่กระจายไปทั่ว จะหยุดเชื้อชั่วอย่างไร กัน ขอฝากบทเพลงผ่านสายลมเป็นกำลังใจ วันหนึ่งเราจะพ้นภัยจากโควิดร้ายดังใจฝัน หากว่าหัวใจพี่น้องไทยมาช่วยกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั้น สักวันคงผ่านไป
อย่า อย่าสิ้นหวัง ให้มีพลังสร้างความหวังขึ้นมา ใหม่ นักรบแนวหน้าหมอพยาบาลให้กำลังใจ ยืนหยัดขจัดโรคร้ายหมดจากเมืองไทยในเร็ววัน
ถึงจะอย่างไรเราคนไทยในแผ่นดินทอง รักกันเป็นพี่ เป็นน้อง เข้มแข็งปรองดองมุ่งมั่น ชาติจะพ้นภัยหากเอาหัวใจมาช่วยกัน ระเบียบวินัยให้แข่งขัน ชาตินั้นจะพ้นภัย
อย่า อย่าสิ้นหวัง
คอก็จะได้รู้ด้วย โอเคนะคะ
ให้มีพลังสร้างความหวัง
โอเค บ๊ายบาย
ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
นักรบแนวหน้าหมอพยาบาลให้กำลังใจ ยืนหยัดขจัดโรคร้ายหมดจากเมืองไทยในเร็ววัน
ถึงจะยัง